ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วโมมิจิถามริมุรุว่าช้าก่อนคือว่าก่อนหน้านี้ ข้อเสนอของท่านเบนิมารุเรื่องอุโมงค์นะคะคงจะเป็นสิ่งจำเป็นในอนาคตใช่ไหมคะ มีคำถามดังมาจากที่ที่ริมุรุนึกไม่ถึงโมมิจินี่ถามคำถามว่าอุโมงค์จำเป็นหรือเปล่านั้น หมายความว่าพวกเขาสามารถพิจารณาเรื่องการขุดอุโมงค์ได้ใช่ไหม แล้วริมุรุก็ได้ตอบเธอว่าถ้าทำได้ฉันก็อยากจะเปิดเส้นทางสัญจรในอนาคตอยู่ อันดับแรกคือกำหนดการสถานีขนส่ง จากอาณาจักรเบอร์มุนนะ จากนั้นก็เปิดเส้นทางผ่านอาณาจักรฟามินัส เชื่อมต่อกับทางเข้าด้านทิศตะวันตกของประเทศแห่งยุทธทันดวากอน ในขณะเดียวกันกำหนดการสร้างทางหลวงของอาณาจักรมอนตาซาลิออน จะเริ่มจากอาณาจักรเบอร์มุนไปทางทิศใต้น่ะเพราะถ้าไม่ผ่านประเทศต่างๆ ในนานาประเทศฝั่งตะวันตก แค่คว้าสิทธิ์ในการใช้ดินแดนก็คงยากลำบากแล้ว คืนผ่านเส้นทางที่อ้อมภูเขาก็จะเกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ขึ้นมาน่ะสิ แต่ว่าฉันไม่มีเจตนาที่จะดึงดันให้ทางนั้นทำเรื่องไม่ชอบหรอก พอริมุรุพูดจบโมมิจิเลยพูดว่า เข้าใจแล้วค่ะ ข้าจะเชื่อคำพูดของฝ่าบาทริมุรุแล้วกันค่ะ หากมีรับประกันว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อภูเขา ข้าก็ตั้งใจว่าจะอนุญาตให้สร้างอุโมงค์ผ่านที่นั่นเช่นกันค่ะ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าจริงดิ แล้วโมมิจิเลยพูดอีกว่าจริงค่ะ แต่ว่าความต้องการของทางเราก็คือให้ท่านเบนิมารุเป็นผู้รับผิดชอบ โมมิจิพูดพลางแก้มแดง ไม่บอกก็รู้ว่าริมุรุเป็นชายผู้อ่านบรรยากาศได้จนถึงท้ายที่สุด แล้วริมุรุเลยพูดว่าเบนิมารุคุง เขายังพูดไม่จบเลยเบนิมารุเลยพูดว่า ได้โปรดรอเดี๋ยวก่อนสิครับ ตั้งใจที่จะขายข้าเหรอครับท่านริมุรุ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าช่างน่าอัปยศนัก ตอนนี้เกโดกำลังทำงานใหญ่อยู่นะ ถ้าเป็นบุคคลที่ถนัดด้านการบัญชาการคนอื่นแล้วก็ นายเป็นคนที่เหมาะสมกับงานที่สุดเลยไม่ใช่หรือ เกโดที่ได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้ารับ ในทางตรงกันข้ามเบนิมารุกลับแสดงสีหน้าดูราวกับเอื่อมละอา แล้วต่อมาเบนิมารุเลยพูดว่า ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ไงครับ เพราะเดิมทีข้าก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการก่อสร้างที่ว่านั่นหรอกครับ ริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าเอาเถอะก็คงจะเป็นอย่างนั้น แล้วพูดออกมาว่านั่นสินะกะแล้วเชียวว่าเป็นไปไม่ได้เลยเนอะ ริมุรุที่พูดเช่นนั้นเขาก็คิดในใจอีกว่าทั้งที่เขาตั้งใจจะยุติเรื่องนั้นโดยการเสียสละเบนิมารุแท้ๆแต่นึกแล้วเชียวว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างที่คิด แต่ที่จริงริมุรุไม่คิดว่าจะให้เบนิมารุออกไปทำงานต่างพื้นที่ในระยะยาวหรอก เรื่องนี้จึงเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดอีกว่าก็น่าเสียดายอยู่หรอกเพราะเบนิมารุเป็นมือขวาของฉันนี่นา ถ้านานๆทีก็ค่อยให้เขาไปสังเกตการณ์กับฉันก็ว่าไปอย่าง พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นโมมิจิเลยพูดว่าอะแบบนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าถึงตอนนั้นก็กรุณามาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านของพวกเราด้วยนะคะ โมมิจิกล่าวเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มอันเปี่ยมสุข พอริมุรุมองฮาคุโร่ผู้ยิ้มด้วยหน้าตาแบบเป็นไปตามแผนก็แสดงว่าหวังที่จะพบกันครึ่งทางตั้งแต่แรกแล้ว และต่อมาริมุรุเลยพูดกับเบนิมารุว่าเบนิมารุคุงจะตัดใจหรือเปล่า แล้วต่อมาเบนิมารุเลยพูดว่าไม่ตัดใจหรอกครับ ถ้าแค่ไปสังเกตการด้วยในฐานะผู้คุ้มกันท่านริมุรุข้าก็ตกลงครับ เบนิมารุห่อไหล่แล้วตอบรับ นี่คงจะเป็นการประนีประนอมขั้นสุดในแบบของเบนิมารุเพราะถึงจะเป็นแบบนั้นโมมิจิก็ดูท่าทางจะดีใจ ส่วนริมุรุก็ไม่มีเจตนาจะบังคับด้วย ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าตัว ด้วยเหตุนี้ริมุรุเลยคิดว่า เขาจะรับเฉพาะผลประโยชน์ไว้ก็แล้วกัน แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า ถ้าเช่นนั้นท่านโมมิจิ เขายังพูดไม่จบเลยโมมิจิเลยพูดว่าเรียกคุณห้วนว่าโมมิจิก็ได้นะคะ ท่านริมุรุ ฮาคุโร่ก็พยักหน้าเช่นกัน ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้งั้นสินะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า ถ้าอย่างนั้นคุณโมมิจิ คือว่าฉันตั้งใจจะสำรวจว่าสามารถตัดอุโมงค์ผ่านได้หรือเปล่านะให้ฉันทำการสำรวจได้ใช่ไหม พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นโมมิจิเลยพูดว่า ได้ค่ะ ขอให้สำรวจอย่างถี่ถ้วนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ พอได้ยินโมมิจิพูดเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า ไม่มีปัญหาก็แสดงว่าตัดอุโมงค์ผ่านได้เหนือสิ่งอื่นใดการก่อสร้างก็น่าจะราบรื่นดีเช่นกัน เนื่องจากเทนงูพอจมูกยาว ปฏิบัติตัวนุ่มนวลขึ้น ริมุรุโคเลยคิดว่าคราวหน้าเขาจะออกไปทักทาย คุณคาเอเดะผู้เป็นมารดาของโมมิจิด้วยแล้วกัน ในตอนนั้นฮาคุโร่ก็คงจะไปด้วยกันเนอะ แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่า เพราะฉะนั้นท่านเอลเมเซียกรุณาให้ความยินยอมในการสำรวจ และอนุญาตให้การสัญจรข้ามพรมแดนเข้าไปในซาเลออนด้วยเถิด แล้วเอลเมเซียเลยพูดว่าโอเคทั้งหมดเลยค่ะ เอรันโดจัดการไปตามนั้นซะนะท่าทีของเอลเมเซียที่มอบหมายงานให้คนอื่นทำให้ความรู้สึกว่าภาพอุดมคติของเขาอยู่ที่ตรงนั้นแล้ว แล้วต่อมาเอเรนโดเลยพูดว่ารับทราบครับฝ่าบาทเรบุรุข้าจะดำเนินการขออนุญาตไว้ก่อนครับ แต่ว่าสำหรับการก่อสร้างภายในประเทศเรานั้น ต้องขออภัยที่ทางเราจะจัดหาคนงานเองครับ เอเรนโดรู้สึกเหน็ดเหนื่อยขึ้นมาเรื่อยๆ หากทำงานภายใต้จักรพรรดิที่เป็นอิสระเสรีเช่นนี้แล้ว ก็ย่อมต้องทำออกมาให้ดีเลิศด้วย แต่กระนั้นเอเรนโดก็กลับไม่ลืมเพิ่มเงื่อนไขดังกล่าว เพราะว่าเขาไม่ยอมอะลุ่มอล่วยให้เฉพาะจุดที่สำคัญ เพราะถ้าให้ทางริมุรุก่อสร้างทั้งหมดแล้วก็คงจะไม่สะดวกในหลายๆเรื่องอย่างที่คิดริมุรุเองก็ไม่คัดค้าน ถึงจะเห็นชอบกันกับข้อเสนอดังกล่าว เพราะสัญญากันไว้แล้วว่า ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ใช้ความร่วมมือ เรื่องนี้จึงเป็นข้อตกลงกันแล้วนั่นเองริมุรุตั้งใจที่จะประชุมสรุป แต่วาระสำคัญกลับเป็นที่กำหนดอย่างรวดเร็ว ด้วยสาเหตุคือ เพราะมีผู้ทรงอำนาจอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันมากมายขนาดนี้ จึงตัดสินใจเรื่องต่างๆ ได้โดยมองข้ามแผนการดำเนินงานจนน่าตกใจ แล้วต่อมาริมุรุก็คิดว่าเอาเถอะหลักๆก็คงจะเป็นเพราะเอเมเซียนั่นแหละ ในสถานการณ์เช่นนั้นรวมได้แค่นั่งฟังเรื่องราวและนิ่งเงียบมาจนถึงบัดนี้ ได้เปิดประเด็นขึ้นมา ลูกพี่ไม่สิท่านริมุรุคือว่าฉันมีคำถามน่ะขอถามได้ไหม พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าในทางที่พอนั่งประจำที่นั่งในที่ประชุม ซึ่งมีคนใหญ่คนโตอยู่กันพร้อมหน้า แค่จะกล่าวความคิดเห็นก็นับว่ากล้าหาญมากแล้วแท้ๆแต่โยมดูเหมือนว่าจะเติบโตขึ้นมามาก อาจเป็นเพราะว่าได้ก้าวข้ามบทเรียนต่างๆ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วริมุรุเลยพูดว่า มีอะไรหรือท่านโยม พอได้ยินเช่นนั้นโยมเลยพูดว่า ก็อยากอธิบายอยู่หรอก แต่โชคไม่ดีนักที่ฉันไร้การศึกษา ถ้าฉันจะให้ภรรยาอธิบายแทนคงไม่เป็นไรใช่ไหม พอได้ยินคำว่าภรรยาริมุรุเลยคิดว่า ภรรยาที่ว่าคือมิวรันสินะ ถ้ามีอนุภรรยาก็น่าตกใจอยู่ แต่โยมคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก ดูเหมือนว่าความกังวลของเขาจะเปล่าประโยชน์ คนที่ลุกขึ้นมาก็คือมิวรันอย่างที่คิด แล้วต่อมามิวรันเลยพูดว่าไม่ได้พบปะกันมาเป็นเวลานานเลยนะคะ ฝ่าบาทริมุรุ แล้วริมุรุเลยตอบกลับไปว่า ทางนี้ก็เช่นกันเหนือสิ่งอื่นใด การที่คุณพอริมุรุเขาจะเรียกว่าคุณเขาก็ได้เปลี่ยนมาใช้คำว่าท่านแทน ท่านมิวรันก็ดูสบายดีนะครับ แล้วมิวรันเลยตอบกลับมาอีกว่า หากเป็นฝ่าบาทริมุรุผู้มีพระคุณอันใหญ่หลวง เรียกข้าแบบพุนห้วนก็ได้นะคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่า คงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ในที่ประชุมแห่งนี้มีคนพูดจาไม่เป็นทางการก็มีแต่เอลเมเซีย เป็นอันดับต้นๆริมุรุคิดว่าถ้าดันเคยชินกับเรื่องนั้นไปแล้วก็จะไม่ได้การ แต่ก็จนป่านนี้แล้วสินะ เพราะเป็นหัวข้อที่จะคุยกันหลังจากนี้ริมุรุจึงพูดอย่างสบายๆก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้นคุณมิวรันคำถามคืออะไรเหรอครับ พอริมุรุถามไปเช่นนั้นมิวรันเลยตอบกลับมาว่าค่ะเรื่องนั้นเกี่ยวกับการสร้างทางหลวง จากอาณาจักรเบอร์มุนผ่านอาณาจักรของเราไปยังดาวากอน ซึ่งอยู่ในเรื่องที่ฝ่าบาทริมุรุกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เป็นแนวคิดที่ท่านได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ คิดเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างวงไพบูลย์ร่วมมนุษย์อสูรได้หรือเปล่าคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุคิดว่าวงไพบูลย์ร่วมมนุษย์อสูรช่างเป็นคำศัพท์ที่โดนใจจริงๆแฮะ แล้วต่อมาริมุรุคิดว่าจะคิดแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาหรอกอย่างไรก็ตาม วิธีเรียกที่ว่าวงไพบูลย์ร่วมมนุษย์อสูรน่ะดีจังเลยนะฉันว่าเรื่องโครงสร้างที่เป็นอุดมคตินั่นเข้าใจง่ายมากๆเลย มนุษยชาติกับอสูรจะสร้างความสัมพันธ์แบบเจริญร่วมกันถ้าพูดถึงอสูรก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์ ถึงจะมีอสูรที่ควรเรียกว่าอมนุษย์อยู่มากมายแต่เรื่องนั้นก็เป็นส่วนเรื่องนั้น อุดมคติของริมุรุคือการที่มนุษย์กับอสูรพัฒนาร่วมกันได้จริงๆโดยมีเทมเพลตของพวกเขาเป็นศูนย์กลางทิศทางตะวันออกเป็นประเทศแห่งยุทธทันตวากอนทิศทางตะวันตกเป็นอาณาจักรเบอร์มุนส่วนทางใต้ก็แผ่กว้างไปด้วยเขตอิทธิพลอันยิ่งใหญ่หลวงของอสูรอันมีมิลิมเป็นจุดสูงสุดนอกจากนี้ยังมีเขตอาศัยของมวลมนุษยชาติที่แผ่กว้างโดยยึดอาณาจักรเบอร์มุนเป็นจุดทิศหลักทิศเหนือติดกับอาณาจักรฟาเมนัสลงมาทางใต้ก็เป็นอาณาเขตอันกว้างใหญ่ซึ่งราชวงศ์บนตาซาเลออนปกครองอยู่ทั้งนี้อาณาจักรเบอร์มุนยังเป็นช่องทางติดต่อกับนานาประเทศฝั่งตะวันตก หากประเทศเหล่านี้ก่อสร้างความสัมพันธ์แบบจับมือช่วยเหลือกันและกันได้สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริงจะเรียกสิ่งนั้นว่าวงไพบูลย์ร่วมมนุษย์อสูรก็คงเหมาะสมแล้ว แล้วต่อมามิลันเลยพูดว่าขอบคุณค่ะถ้าเช่นนั้นข้าขอถามคำถามประเทศของเราตั้งใจจะให้ความร่วมมือแก่ฝ่าบาทริบรูอย่างเต็มกำลังเพื่อให้อุดมคติดังกล่าวกลายเป็นจริงค่ะโชคดีที่เหล่าขุนนางของประเทศเราถูกข่มขู่โน้มน้าวโดยท่านดีอาโบที่อยู่ตรงนั้นพวกเขาจึงยอมเชื่อฟังร่วมมือด้วยโดยการรับฟังความคิดของพวกข้าไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะคะจากนั้นเพื่อเป็นการเริ่มต้นก้าวแรกในฐานะประเทศใหม่ประเทศของเราตั้งใจจะทำกิจการแห่งชาติค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างที่มิลลันกำลังพูดอยู่นะริบุรุก็คิดว่าจะทำอย่างไรดีนั่นคือคำถามของมิลลันแล้วริบุรุได้พูดว่านั่นคือเกษตรกรรมก่อนที่เคยพูดกันก่อนหน้านี้สินะ แล้วมิลันเลยพูดว่าไม่มีปัญหาค่ะข้าให้คนลงมือเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารที่กำหนดไว้โดยทั้งหมดปราศจากโรคภัยแล้วค่ะ พอได้ยินเช่นนั้นริบุรุเลยคิดว่า อ๋อถ้างั้นก็มีเรื่องอื่นๆแล้วริบุรุก็คิดอีกว่า มีเรื่องอย่างอื่นอยู่ด้วยหรือเปล่าพอลองตั้งคำถามเท่าที่เขาจะนึกออกทั้งหมดทั้งมวลก็ล้วนแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้ว การกุมอำนาจของพวกขุนนางก็เสร็จสมบูรณ์เพราะดีอาโบแล้วโยมจึงได้รับการสนับสนุนจากประชาชนอย่างล้นหลามเนื่องจากด้านการทหารก็มีความสัมพันธ์เชิงอำนาจที่ชัดเจนเช่นกันภายในประเทศจึงรวบรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้นั่นเองอดีตฟามุดล่มสลายและฟาเมนาก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในฐานะประเทศใหม่ริบรูคิดว่างานแรกคือทำให้ความวุ่นวายดังกล่าวจบลงแต่ได้ยินมาว่าเรื่องนั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วเนื่องจากก็ได้แจ้งเหล่าประชาชนให้รับทราบกันเรียบร้อยแล้วว่าหลังจากนี้จะให้ความสำคัญกับเกษตรกรรมแน่นอนว่าเดียโบเป็นผู้เตรียมการแต่ดูเหมือนว่ามิลลันเป็นผู้สืบทอดนโยบายดังกล่าวจะทำได้ดีกว่าที่คิดไว้เช่นกัน แล้วต่อมาริบูรุได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ช่วยรวบรวมพวกที่หางานทำไม่ได้ให้หน่อยได้ไหม พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมิวรันเลยพูดว่า น้อมรับค่ะท่านริมุรุถ้าทำได้พวกข้าก็อยากจะทำการก่อสร้างที่เรียกว่าการปูรางด้วยมือของตัวเองให้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เครือข่ายการคบค้าสมาคม ซึ่งเป็นวิธีขนส่งผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของประเทศเราควรจะกลายเป็นดั่งเส้นชีวิตเลยใช่ไหมคะ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าเอาเถอะควรจะเป็นอย่างนั้นแล้วแหละเนอะ จากนี้ไปก็จะได้เก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์การเกษตรในปริมาณมากขึ้น ไม่ใช่แค่ส่วนที่พวกตัวเองบริโภคเท่านั้น ฉันจึงคิดว่าเรื่องการขนส่งไปยังประเทศที่จำเป็นต้องบริโภคก่อน ที่จะเน่าเสียก็คงจะกลายเป็นงานสำคัญระดับประเทศละนะ พอริมุพูดจบเขาเลยคิดว่า ในสมัยอาณาจักรฟามูสซึ่งปล่อยสินค้าของอาณาจักรคนแคระเข้าสู่ตลาดมืดนั้น ของที่บรรทุกเป็นของจำพวกงานหัตถกรรมและอาวุธ จึงไม่ต้องกลัวว่าจะเน่าเสียเหล่าพ่อค้าแบกรับความรับผิดชอบในการขนส่งเหล่านั้น ส่วนประเทศก็แค่เพิ่มผลกำไรไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยด้วย การเก็บภาษีศุลกากรเท่านั้น นับแต่นี้ไปจะทำแบบนั้นไม่ได้แล้ว ผู้ที่รับผิดชอบสินค้าบรรทุกไม่ได้มีเพียงแค่เหล่าพ่อค้าเท่านั้นควรต้องเพิ่มความไว้วางใจในระดับประเทศด้วย นี่จะเป็นการเข้าสู่ยุคสมัยที่ประเทศรับประกัน ด้านโลจิสติกส์การเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งแล้วนั่นเอง ต่อมาเมรันเลยพูดอีกว่า ข้าตั้งใจจะตั้งตารอรถไฟมนตาแล่นผ่านทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่นะคะ บรรดาพ่อค้าก็คงจะเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ของพวกเขาเช่นกัน พวกข้าจึงต้องเรียนรู้เรื่องที่จะรับมือกับเรื่องนั้นเหมือนกันนะคะ พอมิวรันพูดจบริบรู้เลยพูดว่า สินค้าที่เคยขนส่งเวลา1สัปดาห์ ในตอนนี้จะขนส่งได้ในเวลาไม่ถึง3ชั่วโมงแล้ว เร็วกว่ารถม้าเสียอีกมิหนำซ้ำปริมาณการขนส่งยังมากกว่า100เท่าเลยแหละ พอริบรู้พูดจบก็ได้มีเสียงตะโกนมาว่าฮะ กาเซลและเอเมเซียไม่ตกใจเพราะว่าคาดการไว้แล้ว แต่พวกคนอื่นๆกลับไม่เป็นเช่นนั้น ไม่ว่าใครก็ตกใจจนตัวแข็งทื่อ เพราะว่าอยู่นอกเหนือความคาดหมายเกินไป ในอีกแง่หนึ่งพวกยูกิ ฮินาตะ และมาซาโยคิก็เผยรอยยิ้มแห้งๆ แล้วริบุรุเลยพูดอีกว่าเอาเถอะเดี๋ยวฉันจะกว้านซื้อพื้นที่ใช้สอย และวางโครงการเส้นทางขนส่งที่มีประสิทธิภาพไว้ โดยใช้ระยะทางตรงเท่าที่จะทำได้นะ พวกลูกน้องของเกลโดและพวกมนุษยศาสตร์ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในเมืองนี้ใกล้จะวัดที่ดินเสร็จแล้วด้วย ส่วนการตรวจสอบครั้งสุดท้ายฉันจะเป็นคนทำเองเลยจะลองมอบหมายงานดูนะคุณเมลันฉันต้องการให้แรงงานที่รวบรวมมาเข้าไปอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเจ้าพวกนั้น และแบ่งกลุ่มโดยให้คนที่อ่านหนังสือออกได้เป็นหัวหน้า พอได้ยินริบรูพูดเช่นนั้นมิวลันเลยพูดว่าเข้าใจแล้วค่ะข้ารู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ มิวลันกล่าวเช่นนั้นแล้วยอมรับข้อเสนอของริบูรูเพราะเธอคงจะตั้งใจที่จะให้ความร่วมมือกับพวกริบูรูตั้งแต่แรกแล้ว เรื่องจริงจบลงอย่างราบรื่นนั่นเอง แล้วคนที่ยกมือขึ้นมาต่อจากมิวลันก็คือฟิล แล้วฟิลคงเลยพูดว่า เนื่องจากมีแต่คนใหญ่คนโตรวมตัวกัน ผมจึงเข้ามาทักทายช้านะครับ ฟิลคุงยิ้มฝืนๆแล้วกล่าวเช่นนั้น ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าร่วมงานตั้งแต่ค่ำคืนก่อนงานเทศกาลเปิดประเทศแล้ว แต่พอเห็นบุคคลที่รวมตัวกันอยู่รอบๆตัว เขาจึงหวาดหวั่นจนไม่ได้ส่งเสียงทักเลยนั่นเอง แม้ริมุรุจะรู้สึกตัว แต่เขาเข้าไปคุยด้วยไม่ได้เพราะว่าจังหวะไม่เหมาะแต่ว่าท่าทางของริมุรุจะเพลิดเพลินไปกับงานเทศกาลแม้จะตั้งใจว่าจะไปทักทายทีหลังแต่ก็ลืมไปเลย แล้วริมุรุเลยพูดว่าอ๋อโทษที คือตั้งใจจะทักอยู่หรอกนะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเฟียวคุงเลยพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะท่านริมุรุก็ดูท่าทางยุ่งๆซะด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ วันนี้เพื่อนของผมบอกว่าอยากจะคุยด้วย เรื่องนั้นก็เกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นประเด็นในตอนนี้พอดิบพอดีเลยครับ ฟิลกล่าวเช่นนั้นแล้วแนะนำบารอนเบลยาร์ดซึ่งริมุรุก็รู้จักเป็นอย่างดีเช่นกันริมุรุจำได้ว่าเขาเป็นคนบ้างานที่ประมาทไม่ได้ แล้วบารอนคนนั้นเลยพูดว่า ผมชื่อเบลยาร์ดครับ วันนี้ผมขอเข้าร่วมการประชุมที่แห่งนี้ด้วยครับ ต้องขอขอบคุณฝ่าบาทริมุรุและผมก็อยากขอให้ทุกท่านที่อยู่ที่แห่งนี้จดจำผมเอาไว้ให้ได้เลยครับ เบลยาร์ดลุกขึ้นยืนตรงด้วยท่าทีงดงาม แล้วโค้งคำนับอย่างสง่าผ่าเผยช่างเป็นการทักทายที่ยอดเยี่ยม ดูเหมือนไม่ใช่ขุนนางระดับต่ำของประเทศเล็กเลยแม้แต่น้อย ต่อมาเขาเลยพูดว่า ถ้าเช่นนั้นผมก็มีความประสงค์ที่จะเอ่ยคำถามแทนฝ่าบาทดำกษัตริย์แห่งอาณาจักรเบอร์มูลของเราครับเบลยาชำเลืองมองที่นั่งข้างๆแวบหนึ่ง ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็คือสามีภรรยากษัตริย์แห่งอาณาจักรเบอร์มูลซึ่งปรากฏนามเมื่อกี้นี้ริมุรุแทบไม่ได้รู้สึกตัวถึงตัวตนของพวกเขาจนถึงขั้นที่คิดได้ว่าอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอแม้ริมุรุจะแจ้งกำหนดการหารืออย่างเป็นทางการต่อกษัตริย์ฤทธิ์ดำไปแล้ว แต่ไม่มีความจำเป็นเช่นนั้นอีกต่อไป เพราะตอนนี้ก็ดูเหมือนว่ากำลังจะทำแบบนั้นอยู่จริงๆ ถึงเขาจะยิ้มแป้นและดูเหมือนคุณลุงใจดีก็ตาม แต่ริมุรุกลับอดไม่ได้ที่จะคิดว่า แบบนั้นดีแล้วเหรอ เบลยาดปล่อยกษัตริย์ฤทธิ์ดำแห่งเบอร์มูลผู้มีท่าทางเช่นนั้นไว้ แล้วเริ่มพูดขึ้นมา ผมได้ยินมาจากฟิลว่าฟาบาริมุรุได้พูดเรื่องเกี่ยวกับสถานภาพความเป็นอยู่ หลังจากนี้ของอาณาจักรเบอร์มูลของเราครับ และผมก็ดันได้ยินมาจากกษัตริย์ฤทธิ์ดำว่า มีกำหนดการที่จะทำให้ประเทศของเราเป็นศูนย์กลางการกระจายสินค้าอีกด้วยครับถึงผมจะลองคิดในแบบของผมดูก่อนว่า มันจะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่พอได้ฟังเรื่องราวจนมาถึงตอนนี้ ผมก็เข้าใจแล้วครับ กล่าวคือฝ่าบาทคิดจะใช้ประเทศของเรารับหน้าที่เป็นศูนย์รวมการขนส่งสินค้าสินะครับ การมีรถไฟมนตราที่ฝ่าบาทกล่าว จะทำให้สามัญสำนึกของการขนส่งเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าฐานการขนส่งดังกล่าวถูกสร้างขึ้นในประเทศของเรา สัมภาระต่างๆ นานา จากแต่ละพื้นที่ของโลกก็คงจะมารวมกันเป็นแน่ นอกจากนี้หน้าที่ให้การสำรวจว่าแต่ละประเทศมีอะไรไม่เพียงพอ และจัดหาให้อย่างเหมาะสมก็คงจะกลายเป็นสิ่งที่ต้องการอีกด้วยฟาบาริเบรูท่านประสงค์ให้พวกเราทำสิ่งนั้นใช่ไหมครับพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าสมแล้วที่เป็นเบลยาร์ด หัวสมองหลักแหลมต่างกับฟิลเขาช่วยอธิบายเนื้อหาที่ริมุรุกำลังครุ่นคิดในสมองออกมาเป็นคำพูดได้อย่างงดงามเดี๋ยวริมุรุเลยพูดว่าถูกต้องตามนั้นแต่จะทำได้หรือเปล่าถึงจะไม่จำเป็นต้องบอกถ้าแค่ช่วยกันสนับสนุนแค่เรื่องสถานที่ก็คงไม่มีปัญหาในตอนนั้นก็จะทำสัญญาว่าด้วยเรื่องการเก็บภาษีในทุกปีในอัตราส่วนที่กำหนดไว้ถือเป็นค่าใช้ที่ดินนะ พอริมุรุพูดจบเบลยาเลยพูดว่าอย่าล้อเล่นกันสิครับ ถ้าอยู่ดูถูกประชาชนของประเทศเราว่าทำได้แค่รับผลประโยชน์ที่ตกเหลือจากแผนการนั้นจนทำให้ชีวิตอยู่อย่างเกียจคร้านไปวันๆก็ให้มันน้อยๆหน่อยนะครับนับแต่นี้ไปผมจะจัดให้มีการศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมรับสำหรับเวลาที่จะมาถึงครับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าตายละจริงๆแล้วหมอนี่คาดเดาอนาคตไปถึงขั้นไหนกันแน่ริมุรุมีอาจารย์ราฟาเอลผู้พึ่งพาได้อยู่กับตัวแต่ว่า แค่สติปัญญาของหมอนี่ก็ตามทันบทสนทนานี้ได้แล้วงั้นเหรอ ช่างเป็นผู้ชายที่มีไหวพริบอย่างน่าเหลือเชื่อไม่ใช่แค่ระดับที่คาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้แล้วในอาณาจักรเบอร์มุนก็คงจะเกิดการปรับเปลี่ยนขบวนการทัศน์ซึ่งทัศนคติที่มาจนถึงบัดนี้จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือคาดการณ์ได้ว่าเรื่องนั้นก็คงจะเกิดขึ้นที่ประเทศอื่นๆเช่นกันแต่ที่อาณาจักรเบอร์มุนมันจะกลายเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง เบลยาร์ดมองเรื่องนั้นออกจึงประกาศว่าจะเตรียมการไว้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปช่างเป็นชายที่ร้ายกาจอย่างที่ตัวเขาระหวาดระแวงไว้ เขาเป็นคนที่ประมาทไม่ได้สมกับที่เขาทำให้ริมุรุยอมแพ้ แล้วริมุรุเลยคิดว่าเล่นเอาซะไม่อยากจะเป็นศัตรูด้วยเลยให้ตายสิแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าถ้าเช่นนั้นผมก็ขอฝากด้วยครับ ผมอยากให้สร้างโครงสร้างที่สามารถตรวจสอบสินค้านำเข้าส่งออกแต่ละประเทศและขนส่งของที่จำเป็นไปยังสถานที่ที่จำเป็นต้องใช้หากเป็นประเทศของท่านที่เชี่ยวชาญด้านการรวบรวมข้อมูลและควบคุมข้อมูลก็คงจะถนัดงานนี้ใช่ไหมครับ พอริมุรุพูดเช่นนั้น เบลยาเลยพูดว่า โอ้แม่แม่แม่ฟาบาริมุรุช่างเป็นผู้ที่ประมาทไม่ได้จริงๆเข้าใจแล้วครับข้าสัญญาว่าจะนำประเด็นนี้กลับไปลองพิจารณาให้ละเอียดยิ่งขึ้นครับริมุรุพยักหน้าให้เขาพลางคิดว่าไม่อยากจะโดนนายบอกว่าอย่างนั้นหรอกนะในทางที่เขาตั้งใจแค่จะประชุมสรุปงานเทศกาลเปิดประเทศแท้ๆแต่กลับต้องทำสงครามจิตวิทยาที่เกินคาดทว่านั่นก็คุ้มค่าที่การเจรจากับอาณาจักรเบอร์มูลจบลงไปแล้วริมุรุคาดคะเนไว้ว่าการเจรจาจะลำบากและจะใช้เวลามากกว่านี้เสียอีกแต่การที่มีบารอนเบลยาร์ดอยู่ก็ถือว่าช่วยได้มากริมุรุไม่รู้ว่ามันดีหรือแย่แต่ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเขาจะให้ความร่วมมือด้วยจนถึงท้ายที่สุดก็แล้วกันริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วเริ่มกัดกลุ้มอยู่ในใจว่าจากนี้ไปเขาจะร้องขอเรื่องอะไรจากเบลยาร์ดดี ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า